พี่ฝนไปไหนกันนะ นัดกันไว้เนี่ย
นัดกันไว้ทำไมไม่มา
นัดกันไว้ทำไมไม่มาอะไรอยู่ตรงไหนเนี่ยพี่ฝน
นัดกันไว้ก็หาทางไปไม่เจอ
ใครกันนะ
โม
อ้าวคุณวัวเห็ดนี่เอง พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ไง
ฮะ มายืนตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ยืนตั้งแต่ตอนนี้ไง
อืม เนี่ยเสียเวลาแล้วเห็นเปล่าพี่เอกจะมาทำบ้านเห็ดสีแดงตรงนี้ไง
อ๋อก็พี่ฝนหาทางไปไม่เจอนะบอกว่าจะมาดินแดนเห็ดหาทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตั้งนานโอ้อะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนนี่อะไรเนี่ย
ก็ดินที่เป็นดินเห็ดนะเขาจะนิ่มนิดนึง
ตกใจหมดเลย
เอาแล้วนะ ก่อนอื่นเนี่ยพี่เอกจะทำตรงนี้ให้เป็นบ้านหลักของเราเลยบ้านเห็ดสวยงาม
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่ทันได้บอกเพื่อนเลยว่าวันนี้เราจะทำอะไรนะ
อ่ะวันนี้เราจะทำบ้านเห็ดพร้อมกับอาคารที่ออกไปนั่งกินข้าวรับลมด้านนอก
ฮะบ้านเห็ดงั้นเหรอ
ถูกต้องบ้านเห็ดเนี่ยสีสันสวยงามเลยเห็นเปล่า
โอ้ ไม่เคยเจอมาก่อนเลยนี่ถ้าเข้าไปข้างในแล้วพี่ฝนจะกลายเป็นคุณเห็ดหรือเปล่า
ไม่เป็นหรอก แต่ว่าไปบ้านหลังนี้เหมาะกับพี่ฝนมากเลย
นี่ไงเขียวแดงเออไม่ใช่ขาวแดง
เพราะว่าตอนนี้พี่เอกมองจากข้างนอกเนี่ยพี่ฝนเหมือนมนุษย์เห็ดไปแล้ว
ฮะจริงเหรอ
จริง สีแดงเหมือนกันเลยเห็นเปล่า
อ่าน่ารักใช่เปล่า
เอาละนะ ก่อนอื่นพี่เอกจะต่อทางตรงนี้ไปก่อน
เออนึกว่าจะตอบ
อืม ก็ต่อมา เออก็น่ารักดีนี่ไงมา
<laughs>
หัวเราะอะไรแบบนั้น
อ่ะหัวล่องอ่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนก็วางที่นอนข้างในเลยนะ และอุปกรณ์เท่าที่จำเป็นก็พอ
ให้พี่ฝนวางงั้นเหรอ
ใช่ เพราะเดี๋ยวพี่เอกจะออกมาต่อข้างนอก
รับรองได้เลยว่าข้างในจะต้องสวยงาม
อืม พี่เอกคิดว่าใช้เป็นสแลบดีกว่า
สลับทำไรอ่ะ
พี่เอกจะทำบันไดทางลงให้กับบ้านเห็ดเล็กๆตรงนี้
อ๋อได้เลยได้เลยงั้นเดี๋ยวพี่ฝนหาอุปกรณ์เสริมมาวางในบ้านนะ
ได้ได้ได้ที่สำคัญก็คือพี่เอกจะทำระเบียงรอบๆนี้ไว้ด้วยนะ
ระเบียงงั้นเหรอ
ใช่ พี่เอกคิดว่าทำระเบียงรอบๆเอาไว้เดินรอบบ้านได้จากด้านบนนะ
อ๋อได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนจัดการให้
เหมือนบ้านต้นไม้แต่เป็นบ้านเห็ด
อ๋อได้เลยได้เลย
เอาแล้วนะ ต่อตรงนี้ ต่อตรงนี้ นี่เจาะรูให้ก่อน เป็นไงบ้างอะ
สวยงาม
แล้วก็ดุบเห็ดมาลง
มาแล้วไงต่อ
อืม เราจะลงเป็นอันนี้ดีไหมอะ
อะไรงั้นเหรอ
ลงเป็นกระจกไปอะ
กระจกก็ดีเหมือนกันนะ
ใส่แค่บล็อกเดียวก็พอ แค่พอมองเห็น
อืมกระจกรอบนอกก็เหรอ
ใช่ บ้านมินิมอล
อ๋อน่ารักจังแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว
เออ แต่ว่าขาวๆนี่พี่เอกไม่ชอบ พี่เอกขอทุบออกไปก่อนนะ
ความจริงแล้วแค่นี้ก็นี่ไงสวยงามแล้วนะเนี่ย
นี่ไง คราวนี้พอเราใส่เป็นสีแดงรอบๆ เวลาใส่เห็ดไปมันสวยกว่า เห็นเปล่า
เอาละเรียบร้อย
อืม เดี๋ยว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 
สำเร็จแล้ว
อย่าเพิ่งใส่กระจกเยอะเกินไป
ทำไมอ่ะ
มันเป็นห้องนอนไม่ใช่หรอ
ทำแค่ตรงนี้เหรอ
ทำแค่นี้แหละ
อืมข้างบนมันมันมันเตี้ยไปนะ
เตี้ยไปยังไงอ่ะ
มันไม่ค่อยสูงอ่ะ
ก
มันแคบมันแคบ
เดี๋ยวพี่เอก ต่อเพิ่มให้อีกบล็อกนึงก็ได้อะ
ตอนเนี้ยต่อตรงนี้ให้หน่อย
อ้าวทุบออกทำไมอะ
ก็บอกว่ามันแคบไปมันเดินแล้วมันชนข้างบนน่ะ
ชนที่ไหนสองบล็อกพอดีหัวเลย
มันชนไงมันเนินเงยหน้าขึ้นไปลำบาก
อ๋อเฉพาะตรงที่เป็นเตียงนี่เอง
ใช่ใช่เห็นแม่บอกแล้วว่าขึ้นไปนอนไม่ได้
งั้นก็ทำรอบๆแบบนี้แล้วกันนะ
อ่าถูกต้องถูกต้อง
พี่เอกไม่ชอบให้มันขาวอ่ะ
ก็เพก็ทำให้มันแดงอ่ะ
มันไม่แดงให้แล้วไง
ก็นี่ไงก็แดงแล้วไง
มันไม่แดงพอเราทุบออกมันไม่แดง
ก็แดงแล้วไง
นี่ไงพอต่อเข้าไปพอทุบออกมันขาวเห็นเปล่า
อ๋อก็เติมเข้าไปอ่ะ
มันจะเติมยังไงอ่ะ มันขาวอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไงดีอ่ะอ้าวจุดไฟซะแล้ว
มองไม่เห็นอ่ะมันมันมืด
อืมงั้นต้องทำแบบนี้แล้ว
อะไรเหรอ
ต่อจากข้างล่างเอาเอาเถิบเข้าไปก่อน
อ๋อก็อยากจะรู้
อืมขาวแล้วงั้นก็
อ๋อ
ทุบอันนี้ออกแล้วก็ต่ออันนี้ลงไป นี่ทุบใหม่ต่อใหม่แดงแล้ว
อ๋อแดงแล้วเห็นเปล่า
ทำยากอยู่เหมือนกันนะ เอาละงั้นก็ขยายเพิ่มมาอีกหนึ่งล็อกแล้วกัน
อ่าถูกต้องเพราะว่าจะได้กว้างๆหน่อย
เอ้ยใช้ได้อยู่
อ่าเหมือนอันนี้เลยสตรอเบอรี่เหรอ
นี่มันเห็ดไม่ใช่สตรอเบอรี่
<laughs> น่ารักจัง
เอาละนะต่อไปเราก็ทำรอบๆบ้านออกมาแบบนี้ ต้องทำระเบียงไหม
เดี๋ยวพี่ฝนจัดการเอง
เออเดี๋ยวพี่ฝนมาทำแบบเขาเรียกว่าอะไรนะที่ต่อกันตกอ่ะ
อ่าได้ได้
เอาละคราวนี้เพจก็จะเริ่มทำสะพานจากด้านหน้านะพี่ฝนนะ
อ่าตกลงโอเค
โอเคแล้วนะ
ใช่ใช่
เอางั้นต่อไปเดี๋ยวเพจต่อบันไดลง
ต่อบันไดไหนอ่ะ
บันไดตรงนี้ไง
เอาต้องมีบันไดด้วยเหรอ
นี่ไงทำแบบนี้
อ๋อได้เลยได้เลย
อ่าเดินสบายเลย อ่า
อ่าสวยสวย
อ๋อเดินสบายเลยบันไดกว้างไม่ต้องกลัวล้ม
อ่ากว้างขวาง
อืมที่พอหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะพอนะ
เออเกาะนี้มันไม่ใหญ่ซะด้วยเกาะเล็กนิดเดียว เอาละทุกคนตอนนี้พี่เอกกำลังทำบันไดไม่ใช่บันไดเออบันไดถูกแล้วบันไดเห็ดนะ
พี่ฝนกำลังหาที่วางระเบียง
คราวนี้ตัวบันไดของบ้านเห็ดน่ะเราสามารถที่จะทำแบบอื่นก็ได้แต่ว่าพี่เอกอยากได้แบบนี้เพราะว่ามันกว้างดีเนี่ย
ไหนเหรอ
เดินลงได้ค่อนข้างง่ายมีบันไดสามขั้นเลย
บันไดสายลุงเหรอ
ใช่แล้วแล้วในเมืองแห่งเห็ดเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเกรงกลัวอะไรเพราะว่าอยู่ที่นี่เรามีวัวเห็ดเป็นเพื่อน
แล้วปลอดภัยใช่เปล่า
ก็ปลอดภัยนะตั้งแต่อยู่มาพี่เอกยังไม่เห็นซอมบี้สักตัวในเนี่ย
ยังไม่มืดไง
ยังไม่มืดเหรอ
ใช่
เอาแล้วนะต่อไปก็จะทำห้องครัว
ห้องครัวใช้ระเบียงเนี่ยเหรอ
พี่เอกจะเอาต้นเห็ดไปปลูกข้างๆแต่ว่าเราจะปลูกสูงกว่านิดหน่อย
โอ้ได้เลย
เอาละต่อขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็นำเอาขอบของเห็ดที่เป็นเขาเรียกดอกเห็ดใช่ไหม
ใช่แล้ว
เอามาใส่ข้างๆเอาละนะ ต้องใหญ่พอสมควรเพราะว่าพี่เอกจะวางโต๊ะกินข้าวไว้ข้างบน
โอ้ดูกว้างขวางจังเลยนะ
อืม เสร็จแล้วเราก็ทำบันไดขึ้นไปเป็นชั้นที่สอง
อยากจะรู้จังเลยนะออกมาจะเป็นแบบไหน
อ่า เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆกดไลค์ให้บ้านเห็ดจะออกมาเสร็จสวยงาม
อ๋อถูกต้องเลย
นี่ อ้าว ไม่ตรง เบี้ยว
นี่พี่ฝนกำลังทำระเบียงบ้านแล้วก็ที่กันตก
สู้ๆพี่ฝน
มีสีเขียวมาแบกสีแดงหน่อยก็ดูดีนะ
ก็ดีนะมีสีเขียวเข้าไปช่วยนะ ทำให้มันตัดกันเนี่ยแบบเนี้ย
อ๋อเหมือนพวกเราเลยสีเขียวกับสีแดง
เออจริงด้วยนะ เพราะว่าพวกเราเป็นสีเขียวคนหนึ่งสีแดงคนหนึ่งมันทำไมไม่เท่ากันนะ พี่เอกต่อแล้วไม่เท่ากันพี่ฝน
อ๋อต่อใหม่
ก็ต่อใหม่อยู่งั้นเดี๋ยวยืดทางนี้ออกไปนิดนึง อ่ะ เท่ากันแล้ว
เรียบร้อยหรือยังอ่ะ
ทางนี้น่าจะต้องเติมเข้าไปอีกอันหนึ่ง เอ้ย ไม่ ไม่เท่ากันทางนี้สั้นกว่าทางนู้นอีก ยังไงเนี่ย
เป็นอะไรงั้นเหรอ
เหมือนจะต่อผิดมุม
ต่อผิดมุมเหรอ
ได้แล้วล่ะมั้ง
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆเรียบร้อยแล้วยังอ่ะ
ได้แล้ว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  ได้แล้ว เดี๋ยวพี่เอกจะต่อบันไดจากตรงนี้ขึ้นไปให้ ก่อนอื่นก็ต้องดึงระเบียงออกมาตรงนี้ก่อน แล้วก็ทำเป็นชั้นที่สองขึ้นไปแบบนี้
อืมน่าจะได้แล้วล่ะมั้ง
ก็น่าจะได้อยู่นะพี่ฝนทำอะไรอ่ะ
นี่ไงกำลังจะต่อเขาเรียกว่าอะไรนะระเบียงเหรอ
ระเบียงด้วยเหรอ
ใช่มีระเบียงหน่อยเดี๋ยวเขาจะตกลงไปนะเวลาเดินขึ้นบันไดอ่ะ
อ๋อ ทำบันไดแต่ว่าไม่มีขอบราวบันไดให้จับก็จะหล่นใช่ปะล่ะ
ใช่เดี๋ยวหล่นลงไปแย่เลย
โอเคแบบนี้ก็จะได้บันไดแล้วนะ ใช้เป็นสองดีกว่า เพราะว่าหนึ่งพี่เอกว่าเล็กเกินไป
ใช่ใช่ต้องเดินให้สบาย
เออ ต้องแบบนี้ โอเค
สวยงาม
ก็ต่อตรงนี้ออกมาเลยจะได้เท่ากันไปเลยทีเดียว
อ่าสวยงาม
สวยแล้วใช่เปล่า
สวยมากเหรอ
เอาละนะ ต่อไปพี่เอกก็จะต้องทำไอ้นี่ก่อน โต๊ะกินข้าวตรงกลาง
โต๊ะกินข้าวเหรอ
อืม วางตรงเนี้ย
โอ้สวยงามเลย
แล้วก็เป็นเก้าอี้สำหรับนั่งกินข้าวอีกสี่โต๊ะ เอาสีเดียวกันดีกว่า เอาละนะ ก็วางเก้าอี้หันหน้าเข้าหาโต๊ะแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม
อ่ะ
แล้วก็สี่
สวยงาม
แล้วก็เก้าอี้นี่พี่เอกจะทำเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ปิดด้านข้างด้วยนะ แล้วก็จะเอาไฟเนี่ยมาวางไว้ด้านข้างพี่ฝน ไฟก็จะใช้เป็นนี่ โต๊ะไม้ไผ่
โต๊ะไม้ไผ่ไหนอ่ะ
นี่ไง
โอ้ดีเลย
เออ พอวางแบบนี้มันจะสวยกว่า นี่ไง
อ่ะเดี๋ยวพี่ฝนขึ้นไปทำระเบียงให้
แล้วก็ระเบียง เอ้ย แล้วก็เอาตะเกียงวางตรงนี้ปุ๊บ อ้อ สวยเลย
โอ้สุดยอดไปเลยพระอาทิตย์เริ่มตกแล้ว
พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้ว คราวนี้เราก็มานั่งกินข้าวได้นะ เดี๋ยวเอาข้าววางก่อน
มีอะไรให้กินบ้างวันเนี้ย
มีแค่เค้กที่วางบนโต๊ะได้ดิ
พี่ฝนอยากกินสปาเกตตี้กับส้มตำ
มันไม่มีอยู่ใน Minecraft ไง
ไม่มีงั้นเหรอน่าเสียดายจัง
อืม งั้นเดี๋ยวเราค่อยไปกินต่างหากเดี๋ยว <laughs>
เออหรือว่าเราสามารถทำอืมต่อบ้านเป็นอาหารได้มั้ย
เราจะต่อเป็นอะไรได้อะ
ต่อเป็นไก่ย่าง
ต่อเป็นไก่ย่างเนี่ยนะ
พอต่อได้เปล่า
ก็น่าจะได้แล้วมั้งพี่ฝน
เดี๋ยวลองถามเพื่อนๆดีกว่าว่าอยากจะให้พวกเราทำบ้านเป็นอะไรต่อนะ
อืมนั่นน่ะสิเพื่อนๆแนะนำมาแต่ละอันก็แปลกๆทั้งนั้นเลยนะแล้วเราก็ไปต่อได้ด้วยนะทุกคน
อ๋อใช่เลยใช่เลยแล้วก็แบบสวยด้วยนะ
ใช่ๆๆไม่รู้ถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าถ้าใครถูกใจบ้านเห็ดของเอกกับพี่ฝนอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ
อ่าใช่แล้วถูกต้องล่ะ
โอเคตอนนี้ก็เดี๋ยวพี่ฝนทำระเบียงแล้วเดี๋ยวพี่เอกจะลงไปต่อไฟข้างล่างนะ
อืมพอเราปักไฟตอนกลางคืนปุ๊บบ้านของเราดูน่ากินจังแฮะ
ฮะแล้วไปกินนะจะเอาที่ไหนไปอยู่เล่า
โอ้บ้านน่ากินจังอะอยากกินอะอดใจไม่ไหวแล้ว
เหรอพี่เอกจะใช้เสาไฟแบบมาตรฐานนะก็คือต่อขึ้นไปแล้วก็ออกด้านซ้ายกับด้านขวาแบบนี้
โอ้ดีจังเลย
จากนั้นเราก็จะเตาตะเกียงของเราเนี่ยเสียบลงไปข้างล่างแบบนี้สองอัน
โอ้สว่างละ
เออมันก็จะดูสวยขึ้นมาทันทีพี่ฝน
ใช่ดูสว่างสดใสมากล่ะ
โอเคนี่ไงเห็นบอกกลางคืนไม่มีอะไรเลย
โอ้ใช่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 
เออทำไมคีปเปิ้ง creeper อะไรถึงไม่มามาโผล่ตรงนี้เลยแปลกจังเลย
skeleton ก็ไม่มาหรือว่าเขาจะกลัวคุณวัวเห็ดหรือเปล่า
เออก็เป็นไปได้เหมือนกันนะนี่เดี๋ยวพี่เอกจะแปะไฟไว้รอบๆนี่ก่อนพี่ฝน
อ่าได้เลยได้เลย
พอแปะไฟไว้ปุ๊บตรงนี้มันก็จะสว่างไงช่วงกลางคืนน่ะ
สว่างสดใสเหรอ
เออใช่แล้วตรงเห็ดนะเขาจะมีเข้ามุมให้เรียบร้อยแล้วก็ไฟมาปักไว้
โอ้เริ่มดูดี
อืมกลายเป็นเห็ดเรืองแสง เอาละต่อตรงนี้อีกนิดนึง
ต่อไปเรื่อยๆเลย
ใช่ต่อรอบๆบ้านก็เป็นอันจบแล้วแค่นี้อ๋อนี่อีกต้นหนึ่งดีกว่า
โอ้ยเยี่ยมยอดมากเหรอ
เอาละตอนนี้ไฟเราสว่างมากเลยนะ เรียบร้อยแล้วสว่างมากเลยพี่ฝน
โอ้ ดีจังแฮะ
ดูคุณวัวเดินไปเดินมาท่าทางจะมีความสุขนะนี่ไม่เอาดีกว่า
อ๋อคุณวัวน่ารักจังเหรอ
ตรงนู้นเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยัง
เรียบร้อยแล้วเข้ามาดูในบ้านได้เหรอ
แล้วเดี๋ยวพี่เอกจะต่อไฟข้างล่างก่อนด้านล่างบ้านของเราจะได้สว่างโล่งๆอะนะ
อ๋อมีไฟด้านล่างด้วยเหรอ
มีไฟเป็นไฟส่องลงพื้นน่ะ เอาละพี่ฝน เรียบร้อยแล้ว
เข้ามาดูเข้ามาดู
เดี๋ยวไปดูข้างบนหน่อยดีกว่า
เข้ามาเลย
ลงมาก่อนดิ
ทำไมอ่ะ
นี่ลงมาให้เขาดูบ้านเต็มๆก่อน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาทางลงก่อนได้แล้ว
บ้านของเราจะเป็นเขาเรียกบ้านสองชั้นหรือชั้นครึ่งเนี่ย
ฮะ
สองชั้นใช่ไหม
บ้านยกพื้นอ่ะ
เป็นยกพื้นหนึ่งชั้นกับอีกชั้นหนึ่งที่ขึ้นไปครึ่งเดียวอ่ะ
อันนั้นก็เรียกว่าระเบียงเปล่าระเบียงนี่เปล่าลอยชั้นลอยชั้นลอย
อ๋อชั้นลอยเหรอ
อ่ะชั้นลอยชั้นลอย
อ่ะแล้วพี่ฝนใส่อย่างนี้แล้วพี่เอกจะเดินไงอ่ะ
อ่าไม่เป็นไรไม่มีปัญหา
ทุบ <laughs>
<laughs>
เออเดินได้แล้ว
อ่าไม่มีปัญหาเห็นไหมบอกแล้ว
โอ้แบบนี้เนี่ยงั้นเดี๋ยวพี่เอกทุบอันนี้ออกไปด้วยนะ
อ่าอ่า
อ่ะทุบไปด้วยมันงั้นมันเดินออกไม่ได้
อ่าไม่เป็นไรเดินได้แน่นอน
โอเคแค่นี้ก็เดินได้แล้วทุกคน
อ่าเดินได้แล้วเห็นไหม
โอ้โหสวยสวยสวยเลยเห็นเปล่า
อ่ามีสีเขียวมาเบรกนิดหน่อยก็เริ่มดูดี
มีเขียวมีขาวด้วยเข้าไปข้างในนี่ก็นอนตื่นมามองกระจกได้เลย
ใช่ใช่ใช่นี่รอบด้านล่ะ
ขอมองดูหน่อยนะมองไม่เห็นอ่ะ
อ๋อมองไม่เห็นมีแต่ดวงตา
อ๋อพี่เอกยืนอยู่บนนี่ไงยืนอยู่บนที่นอน
มีแต่ลูกกระตาพี่เอกนี่
ไหนขอดูหน่อยที่มองเห็นอะไรไหมอ่ะ
ฮะเห็นไรเปล่า
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ้าว
จ๊ะเอ๋
ตกใจหมดเลย
<laughs>
อยู่ดีก็โผล่ออกมา
จ้าเอ๋
เฮ้ย โอเค ในที่สุดเราก็ทำบ้านเห็ดกันสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ
ใช่แล้วงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย